เราจะพูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเรากันต่อนะครับคุณสมศักดิ์อยู่ประภัสซึ่งอยู่ที่บริเวณแยกสารสินนะครับ
ครับ
จะรายงานเข้ามาคุณสมศักดิ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณโสพลคุณภาคภูมิครับ
ครับคุณสมศักดิ์ครับตรงจุดนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ครับก็ ในส่วนของจุดสารสินที่มีการประทะกันก็สิ้นเสียงปืนมาราวหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับซึ่งหลังจากที่มีการประทะโดยการยิงปืนตอบโต้กันระหว่างฝ่ายของเจ้าที่ทหารแล้วก็ตำรวจของกลุ่มฝ่ายตรงข้ามนะครับ
ครับ
ซึ่งฝ่ายนู้นก็มีการยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาแล้วก็หลังจากที่สิ้นเสียงปืนเสียงระเบิดมาได้ราวหนึ่งชั่วโมงอย่างที่ผมบอกไปล่าสุดนั้นก็มีการเข้าไปเคลียร์พื้นที่ปรากฏว่ามีเจ้าที่ทหารได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้นหกนายด้วยกันครับคุณโสพลคุณภาคภูมิครับ
ครับ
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 โดยทั้งหกนายเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสจากถูกกระสุนปืนแล้วก็สะเก็ดระเบิดบางนายนั้น สาหัสเรื่องสาหัสถึงขั้นที่ว่าอวัยวะภายในช่วงหน้าท้องเนี่ยเห็นออกมาด้านนอกเลยนะครับส่วนอีกนายนึงก็จะเห็นว่าบริเวณต้นขาด้านซ้ายเนี่ยถูกสะเก็ดระเบิดเลือดไหลอาบนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็อีกสองนายเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่แขนก็จะผู้บังคับบัญชาสามารถเดินมาพามาส่งที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ซึ่งทั้งหมดขณะนี้ระหว่างการรักษาตัวนะครับ นอกจากนี้ยังมีสื่อมวลชนครับถูกกระสุนอาถูกปลอกกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่เนี่ยบาดเจ็บที่บริเวณต้นแขนซ้ายหนึ่งคนครับแต่ว่าอาการไม่ได้สาหัสอะไรครับ
ครับ ครับคุณสมศักดิ์ครับปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ทหารบริเวณแยกสารสินในขณะนี้คือการเข้าไปเคลียร์พื้นที่หรือว่าการรุกคืบอะไรเข้าไปยังไงฮะ
อ่าขณะนี้มีสองส่วนครับคุณภาคภูมิครับส่วนหนึ่งเนี่ยคือทหารยังตรึงกำลังอยู่บริเวณแยกสารสินเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายนู้นรุกกลับมา
ครับ ครับ
และอีกส่วนหนึ่งได้ส่งกำลังชุดจู่โจมของอรินทราชขึ้นไปเคลียร์ตามอาคารสูงอาคารอาคารสูงนะครับเนื่องจากจุดที่เลยแยกสารสินไปด้านซ้ายด้านขวาจะมีอาคารสูงขนาบด้านข้างถนนแล้วนะครับซึ่งเจ้าที่เกรงว่าหากไม่มีการเคลียร์บนพื้นที่อาคารสูงและส่งกำลังเข้าไปในพื้นราบจะไม่ปลอดภัยหรือว่าถูกเป็นเป้าจากมุมสูงได้นะครับ
ครับ ครับซึ่งระหว่างเข้าไปเคลียร์พื้นที่ก็มีกระสุนหรือว่ามีระเบิดอะไรออกมาจากกลุ่มที่ไม่ทราบฝ่ายใช่ไหมฮะ
ช่วงนี้เงียบไปแล้วคุณภาคภูมิครับหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ครับ อืม
ครับ
แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่มีความเคลื่อนไหวคือบริเวณแยกศาลาแดงเลยนะครับ
ก็ ครับ
ล่าสุดนั้นได้มีการนำรถเกรดขนาดใหญ่แล้วก็รถบรรทุกเนี่ยมาดำเนินการรื้อบังเกอร์แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งบังเกอร์บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หกซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลดุสิตตอนนี้ถูกรื้อทำลายไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับแล้วก็มีการขนยางรถยนต์ออกไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
โดยมีรถยนต์หุ้มเกราะของทหารเนี่ยคุมเชิงอยู่ด้านหลังครับ
ครับคุณคุณคุณสมศักดิ์ไม่ได้เกาะติดอยู่ที่บริเวณแถวๆสวนลุมพินีแล้วใช่ไหมครับเลยยังไม่แน่ใจว่า
ครับ
ได้กำลังได้เข้าไปตรวจภายในสวนลุมแล้วหรือยัง
หลังจากที่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลงและทหารสั่งให้สื่อมวลชนและก็เจ้าที่ทหารด้วยกันวิ่งออกมาทั้งหมดก็ผู้ที่วิ่งออกมาแล้วไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แล้วครับคุณโสพลเพราะว่าทหารบล็อก
ครับ
ครับ
พื้นที่เลยส่วนใครที่หลงหลงเข้าอยู่ข้างในเนี่ยตอนนี้ก็มีการติดต่อกันซึ่งยังไม่สามารถหลุดออกมาได้เลยอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับ
คือคนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้าแล้วครับตอนนี้
ครับครับผมมาแล้วครับตรวจสอบเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณคุณสมศักดิ์ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ เรื่องของ